ชาย ชาตโยดม หลังแต่งวิกกี้ หลังอยู่กินกันกว่า 10 ปี ให้สิ่งนี้หลังมีลูกสองคน เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของคุณแม่ลูกสอง วิกกี้ สุนิสา ภรรยาคนสวยของชาย ชาตโยดม ในตอนนี้ทั้งคู่สร้างครอบครัวแต่งงานกันมาครบ 10 ปีแล้ว ล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาเปิดใจหลังจากนี้สามีมีลูกไม่ได้แล้ว เพราะทำหมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเธอได้เปิดเผยว่าคุยกับพี่ชายมาตั้งแต่ปีที่แล้วในวันครบรอบแต่งงาน 10 ปี ซึ่งในวันนั้นพี่ชายก็บอกว่าเขามีของขวัญที่จะให้ ซึ่งวิกกี้ก็บอกว่าตอนแรกตื่นเต้นว่าพี่ชายจะซื้ออะไรให้ แต่ปรากฏว่าได้ของขวัญที่ดีกว่านั้น คือเขาบอกว่าเขาจะทำหมันให้ เพราะวิกกี้เคยขอพี่ชายไปนานแล้วว่าจะมีลูกแค่สองคน ตอนแรกก็มีการถกเถียงกันนิดหนึ่งว่าหลังจากคลอดลูกคนที่สองวิกกี้จะทำหมันเองเลยดีไหม แต่พอไปปรึกษาหาข้อมูลมาก็พบว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายทำหมันจะฟื้นตัวค่อนข้างยากกว่าผู้ชาย ก็เลยไปบอกพี่ชาย จนสุดท้ายเขาก็มาพูดเองว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้แล้วกัน พี่ชายก็ไปทำหมันมาเรียบร้อยแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ก่อน ซึ่งทำเสร็จออกมาจากห้องผ่าตัดเขาก็บอกว่าไม่ได้เจ็บ แต่มีอาการตึงๆหน่วงๆ นอกจากนี้วิกกี้ยังเผยว่าซึ้งใจและภูมิใจในตัวของสามีที่สุด เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผู้ชายจะมาทำแบบนี้